ทุกคนเคยมีเพื่อนที่สนิทมากๆกันไหม คนที่อยู่ด้วยแล้วเหมือนโลกทั้งใบมันง่ายขึ้น คนที่รู้ว่าเราคิดอะไรโดยที่เราไม่ต้องพูดออกมา เราชื่อนัท ส่วนไอ้คนถือกล้องเนี่ย มิ้ว เพื่อนสนิทเราเอง สำหรับเรา มิ้วคือบ้าน คือความสบายใจ และที่พักเดียวในชีวิต
ไอ้มิวตื่นได้แล้วเว้ยสายแล้วนะเว้ย
ขออีก5 นาทีนะ
ตื่นตื่นเรามี present 9 โมงนะเว้ย
โอ้ยขออีก5 นาทีว่ะ
5 นาทีอะไรมึงดูเวลาดิเนี่ย8:30แล้วเนี่ย
เชี่ยจริงปะเนี่ย
เออเร็วๆดิ เออเร็วมึง เดี๋ยวตี้กับกูซื้อมาให้โอ้ยไม่ทันแล้วเว้ย เร็ว เร็วๆดิวะเดี๋ยวอาจารย์เขาล็อกห้องหรอก
เออรู้แล้ว
มึงว่าไม่ทันแล้ว
เออไปขึ้นบันไดว่ะ
วิ่งอย่างเดียว เชี่ย
ทำไมไม่มีคนเลยวะ
เรามาผิดห้องเปล่าวะ
มาเรียนเหมือนกันใช่ไหม พอดีอาจารย์แกแจ้งยกคลาสวันนี้ไม่มีเรียน
ใช่
ทำไมเราไม่รู้จักดูคลาสรูมเลยวะ
เหนื่อยฟรีเลย
เอาไงต่อ
กลับปะ
ได้ได้
เดี๋ยวดิ เธอชื่อมิวใช่ไหม เราดีนะ ขอไอจีได้ไหม ถ้าเกิดอาจารย์ยกคลาสเดี๋ยวทักบอก
ได้เอาโทรศัพท์มาดิ ฝากบอกด้วยนะ งั้นเราไปแหละ
ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่สนิทกันจนแทบไม่เคยแยกจากกัน
ไอ้
ทุกอย่างล้วนต้องทำคู่กันเสมอ จนคนรอบตัวต่างก็แซวว่าเราทั้งคู่คือคู่หูที่ตัดกันไม่ขาด
โอ้ยาอะไรวะ มึงไม่สบายเหรอ
ไม่ใช่วิตามินหรือเปล่า
ไม่เห็นรู้เลยว่ามึงกินด้วย
ก็ตามใน TikTok อ่ะ
แต่แล้ววันหนึ่ง ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ก็เริ่มเปลี่ยนไป
แม่งเหนื่อยว่ะ
อะไรของมึงวะ
วันหลังกูไม่มาด้วยแล้วนะถ้าเหนื่อยขนาดนี้
เออเออ
พักกินน้ำก่อนเถอะ แม่งโคตรเหนื่อยเลย พากูมาทำอะไรก็ไม่รู้
มึงขี้บ่นจังวะ
อยู่ห้องก็ดีอยู่แล้ว
อุ้ยมีคนให้น้ำกูด้วยว่ะเขียนชื่อกูด้วย
ไหนดูดิ
ของใครวะ
อ๋อ
ลี ลี
มิ้วเริ่มยุ่งขึ้น เธอจับโทรศัพท์ทั้งวัน มีนัดโน่นนี่ตลอด
เออพรุ่งนี้ไปคาเฟ่กันปะ เนี่ยร้านเปิดใหม่โคตรน่ารักเลยมึงน่าจะชอบนะ
กูไม่ว่างว่ะไว้วันอื่นได้ปะ
อ๋อ อืม ก็ได้ ช่วงนี้มึงดูติดโทรศัพท์จังวะ กูชวนไปไหนก็ไม่ค่อยไป มีความรักไง
อะไรมึง ความรู้ความรักอะไรไม่มี
อืม คุยกับลีอยู่เหรอ
อ้าว กูยังไม่ได้บอกมึงเหรอ ตั้งแต่วันนั้นที่เขามาขอไอจีอ่ะ ก็คุยกันมาเรื่อยๆว่ะ
อ๋อ ก็ดีแล้วมึงจะได้ไม่ต้องเหงา
แต่เราก็เข้าใจนะ ว่าคนเรามันต้องมีอย่างอื่นในชีวิตบ้าง แต่ก็ไม่รู้ทำไม มันเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่ใช่คนสำคัญเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
มึงพร้อมยังอ่ะ
เพราะอะไรวะ
เอ้าก็ที่นัดไปดูหนังวันนี้ไง อย่าบอกนะว่ามึงลืมอ่ะ
เชี่ย กูลืมว่ะ กูนัดกับรีไว้แล้วด้วยอ่ะ โทษทีมึง
กูถามจริงนะ ทำไมช่วงนี้มึงไปกับลีบ่อยจัง
อ๋อกูยังไม่ได้บอกมึงเหรอ พอดีกูคบกับลีแล้วว่ะ
ยังไม่ได้บอกนะ
เออ งั้นเอาไว้คราวหน้านะ รอบหน้ากูไม่ผิดสัญญาแล้วสัญญาขอโทษนะมึง
เออ งั้นมึงไปเถอะเดี๋ยวลีมันรอ
งั้นกูไปก่อนนะ กูขอโทษนะมึง ไปแล้ว
อืมอืมอืม
จริงๆ เรานัดกันไว้ว่าจะไปดูหนังเรื่องที่รอมานานด้วยกัน แต่สุดท้ายมิ้วก็ลืมนัดของเรา มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับใคร แต่สำหรับเรา มันเหมือนโดนลืมจริงๆ สุดท้ายเราเห็นสตอรี่ของมิ้วไปดูหนังเรื่องเดียวกันกับคนอื่น ช่วงนี้เรามีปัญหากับที่บ้านบ่อยมาก เราทะเลาะกับแม่ทุกวัน เราอึดอัดมาก คิดว่าถ้าได้เล่าให้มิ้วฟังเหมือนเมื่อก่อนก็คงดี วันนี้เราเลยเลือกที่จะเดินไปหามิ้ว
มาถึงแล้วโทรหาเขานะ เดี๋ยวเขาลงไปรอครับ
มิ้วมึงว่างไหมอ่ะคือกูมีเรื่องจะคุยด้วย
โอเคจ้า วันนี้เหรอ ไม่น่าว่างว่ะพอดีกูนัดรีไว้แล้วอ่ะ
แต่เรื่องนี้กูไม่ไหวจริงๆนะเว้ยมึงฟังกูก่อนได้ปะคือกูต้องการมึงอ่ะ
โอ๊ย มึงก็ไม่ไหวทุกเรื่องอ่ะ กูถามจริงๆนะ มึงเห็นกูเป็นเพื่อนยังไงวะ ถึงเอาแต่ปัญหาของตัวเองมาทิ้งไว้กับกูอ่ะ
ก็เพราะว่ากูเห็นมึงเป็นเพื่อนไงกูถึงเล่าปัญหาทุกอย่างให้มึงฟังอ่ะ
โอ๊ย ถ้าปัญหาแค่นี้มึงยังแก้ไม่ได้นะ มึงก็ไปตายเถอะวะ
สุดท้ายเราก็ทะเลาะกัน มิ้วเลือกที่จะเดินออกจากห้องไป ทิ้งให้เรานั่งอยู่ตรงนั้นทั้งคืน เราได้แต่คิดว่าเราไปทำผิดอะไรนักหนา ทั้งที่เราแค่อยากให้เธอฟังเหมือนเมื่อก่อน
มันทักมาเนี่ยเขาไม่พร้อมจะคุยกับมันตอนนี้อ่ะ
เออเธอ วันนี้เขาจะกลับห้องนะ ไปส่งหน่อยดิ
ได้เดี๋ยวไปส่ง ว่าโอเคแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม โอเคแล้วแหละ
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวเขาขึ้นห้องก่อนนะ
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
เออ มีอะไรให้กินปะ
มาม่าอยู่บนตู้เย็นน่ะ กูทำรอเลย
งั้นกูกินเลยนะ
โอ้เธอทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ นั่งเล่นกับนัทเนี่ย
ไหนนัดอ่ะ
อ๋อก็นัทไงเนี่ย
นัดอะไรเธออ่ะ
โอ๊ยช่างมันเถอะ เฮ้ยมึงแป๊บนึงช่วยรองเท้ากูหลุดว่ะ
มานี่เดี๋ยวกูผูกให้ มึงผูกทีไรหลุดทุกทีเลย
เจอหยุดวิ่งทำไมเนี่ย มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรอ่ะช่วยรองเท้าหลุดเฉยๆนะถูกให้ละ
แล้วจะผูกได้ไง สวัสดีครับคุณหมอ พอดีแฟนของผมเขาพูดกับอากาศทั้งวันเลยครับ เขายังคงคิดว่าเพื่อนของเขาที่เสียไปยังมีชีวิตอยู่
โอ๊ย ถ้าปัญหาแค่นี้มันยังแก้ไม่ได้นะมึงก็ไปตายเถอะวะ
ผมคิดว่าเธอกำลังมีอาการโศกเศร้าแบบซับซ้อน เป็นอาการที่เกิดขึ้นหลังจากสูญเสียคนที่รักไป ทำให้เธอไม่อาจยอมรับความจริงได้ครับ
แล้วเธอจะมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมไหมครับ
ถ้าเธอยอมรับความจริงได้ วันหนึ่งเธออาจจะกลับมาก็ได้ครับ ผมอยากให้คุณพยายามอยู่ข้างๆเขานะครับ
เราเคยโทษตัวเองทุกวันว่าถ้าวันนั้นเราไม่พูดคำนั้นออกไป นัทอาจจะยังอยู่ตรงนี้ก็ได้ ตอนที่อ่านไดอารี่ของนัทมีคำพูดหนึ่งที่นัทเขียนว่า ถึงเราจะไม่เข้าใจนัทแต่นัทก็อยากให้เรามีความสุขทุกวัน ตอนนั้นเราถึงได้เข้าใจว่า ความตายมันไม่ได้พรากเราแยกจากกันอย่างเดียว แต่มันทำให้เราไม่มีโอกาสได้กลับไปพูดคำบางคำซ้ำด้วยซ้ำ ตอนนี้เราก็ยังใช้ชีวิตต่อ ไม่ใช่เพราะว่าลืมนัทได้แล้ว แต่เป็นเพราะว่าเราอยากใช้ชีวิตแทนนัทให้ดีที่สุด ขอบใจนะนัท แล้วก็ขอโทษมึงด้วย ถึงวันนี้มึงจะไม่อยู่ตรงนี้แล้ว แต่กูสัญญาว่า กูจะใช้ชีวิตให้ดีที่สุดเลยวะ